สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พาเดินชมถนนนะคะทั้ง เส้นนี้จะไปตลาดลานโพนาเกลือเนาะค่ะ มื้อนี้คนก็จะหลายแหน่จักหน่อย เพราะว่าไปถ่ายคลิปตรงอะอาหารซีฟู้ดน่ะ มาเป็นวันเสาร์เนาะค่ะถ่ายไว้วันเสาร์เนี่ย เส้นนี้จะไปตลาดลานโพนาเกลือ เส้นนี้จะเข้าพัทยาค่ะทุกคน เส้นนี้เดินไปพัทยาไอไปพัทยา แต่นี่จะเดินอ่ะ ไปขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ เพราะว่าจะไปตกปลาไอ้ ท่าเทียบเรือประมงนาเกลือเนาะค่ะ อืมท่าเทียบเรือประมงนาเกลือเรือ สะพานปลานาเกลือนะคะ เดินไปก็สิไกลอยู่ค่ะลูกลูกขี่มอเตอร์ไซค์จะมารับก็บ่ให้ลูกมารับเพราะว่า แม่จะถ่ายคลิปไปนะหนู ทะลุได้เด้อค่ะคันผู้ ผู้รู้จักเส้นทางในพัทยาเนาะค่ะ ถ้าออกตามซอยแหละไอ้ เพิ่นก็จะบ่ไกลเนาะค่ะ เพราะว่านานๆจะได้ออกมาถ่าย คลิปครั้งหนึ่งก็เก็บคลิปไว้เลยเนาะค่ะ เส้นนี้ไปพัทยาเด้อค่ะทุกคน เพิ่นจะมีสองแถวสิบบาทไปถึงพัทยาเลยนะคะ ช่วงอ่ากลางเว็นนั่นรถจะบ่ติดปานใดดอกค่ะ เย็นๆมารถจะติดค่ะช่วงนี้ อากาศก็ร้อนร้อนค่ะทุกคนอากาศแรงแรงมากเลย ออกข้างนอกก็ว่ามันสิไหม้เนาะค่ะ เดินไปก็พัก พักเซาเมื่อยไปก่อน เที่ยวชมพัทยานาเกลือ เดินไปจักหน่อย ก็จะนั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้าซอยไปเนาะค่ะ ไปตรงสะพานปลานาเกลือนะคะ เพราะว่าลูกเพิ่นไปตกปลากัน ครั้งก่อนที่ไลฟ์สดไปนะคะไอ้ และแม่กลับก่อน เพิ่นอ่าได้ปูเนาะค่ะ ปูม้าหลาย พอน้ำเพิ่นลดลงเลยอ่ะ ปูจะหลายน่ะจ้ะ ปูม้าแล้วก็ปลาหลาย ไปเบิ่งว่าน้ำเพิ่นจะลดลงคนหาหอยคือหว่างสองสามมื้อคืนหลังบ่เนาะค่ะ พอดี แม่ก็ถือโอกาสได้หาถ่ายคลิปนำเนาะค่ะทุกคน เดินตามฟุตบาทค่ะ เดินไปแล้วก็พักไปเมื่อยอยู่ จะถึงวินหรือเปล่าก็บ่รู้ แต่ได้เก็บคลิปแล้วก็จะสิเก็บคลิปถึงอ่า เวลาก็สินั่งวินไปดอกค่ะ เพราะ สู้อากาศบ่ได้ค่ะเพิ่นร้อน คนก็ไปซื้ออั่น อาหารทะเลหลายหลายเด้อค่ะ อยู่ตลาดลานโพนาเกลือ เนี่ย ไปตลาดลานโพนาเกลือเส้นนี้ เบิ่งแดดนะคะทุกคน แดดร้อนเนาะค่ะ เดินไปพักไปเนาะค่ะทุกคน วิวก็สิบ่สวยงามปานใดแค่รถวิ่งกับตึกเนาะค่ะ ทางไปพัทยา เป็นวันหยุดเนาะค่ะทุกคน พอถ่ายไว้ในช่วงประมาณ บ่ายกว่าๆรถก็สิบ่ติดค่ะ ถ้าเป็นช่วงเย็นๆนะคนจะหลายรถจะติดเนาะค่ะ ในคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชม โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ